สวัสดีค่ะ Vickky Tarot คลิปนี้หมอน้องมาทำดวงความรักให้แก่ชาวธาตุลมนะคะกุมเมถุนตุลนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอ่ะแต่ว่าอาจจะทำครึ่งเดือนหลังอีกนะอ่ะหมอน้องก็จะบอกไว้แบบนี้ก่อนถ้าถ้าทำให้ทันนะ อืม เอ่อความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ดูได้แบบตะวันตกแล้วก็แบบผูกดวง นะ แบบลัคนาราศีนะคะ โอเค ดูพลังงาน รวมของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนนะคะไพ่แฮงแมนนะ มีอะไรบางอย่างที่มันสะดุดหรือเปล่าเดทขึ้นมานะคะ สะดุดหรือมีการจบนะคะ อ่า มันเป็นพลังงานความรักขึ้นมาเนาะ อาจจะเคย เคยเป็นคู่รักกัน แล้วก็ในตอนนี้มัน มันกลายเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไปแล้วเนาะ อ่า คือ คือไม่รู้ว่าจะยังไงความสัมพันธ์นี้เพราะมันมีการหยุดชะงักไปแล้วมีการจบลงไปแบบกระทันหันด้วยนะคะ อืม หรือคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เราอาจจะไปรู้สึกว่าเราอยากจะไปอุทิศความรักของเราให้กับคนที่เขาดูมีคู่แล้วอะไรแล้ว มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันจบไปเนาะ อืม ไพ่สองดาบ ตัดสินใจไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังมีความคลุมเครืออยู่นะคะ เราสองคนอาจจะไม่ได้พูดได้คุยกันในช่วงเวลานี้ก็ได้นะ หกเหรียญ การจบลงไปครั้งนี้อาจจะมีการยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างนะ ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ หรือบางคนมีในเรื่องของการช่วยเหลือ support อะไรบางอย่างที่ยังจะต้อง อยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะ เช่นถ้ามีเรื่องเงิน เช่นมีการยืมเงินกันอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันจบแล้ว แต่ว่าเรายังจะต้อง ไปจ่ายหนี้เขาหรือเขามาจ่ายหนี้เราอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า มันเป็นในตรงนั้นนะ ไพ่เจ็ดไม้เท้ามีอุปสรรคนะคะ มันหรือมันมีในเรื่องของความหึงหวงเข้ามาเนาะ อ่า หรือไม่ก็ถ้าเกิดเขามีคู่อยู่แล้ว มีความเป็นไปได้ที่ คู่ของเขา มาหึงหวงอะไรเราแบบนี้นะ อ่า ถ้า ถ้าเราไปชอบคนที่มีคู่มีโอกาสที่เขาจะปฏิเสธเราหรือเขามีสเปซมีอะไรกับเราก็ได้นะ ไพ่หกถ้วย อ่า แต่ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่นะคะ อืม มีความผูกพัน กันอยู่ ยังมีความคิดถึงอะไรกันอยู่แบบนี้เนาะ อยากที่จะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนคนนี้เป็นรักต่างวัยได้หรือเป็น อดีต เอ่อคนรักอะไรของคุณก็ได้เหมือนกันเออที่ที่หมอน้องบอกว่าอาจจะเคยเป็นแฟนกันมานะอาจจะถ้าเกิดเคยเป็นแฟนกันมาก่อนมองว่ามันมันคือถึงจุดที่กำลังจะไปแบบแต่งงานกันหรือว่าทำอะไรด้วยกันสร้างอะไรด้วยกันแล้วมันก็เหมือนเกิดเกิดสะดุดแบบกระทันหันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีมีในเรื่องของการ หึงหวงอะไรแบบนี้เข้ามานั่นแหละนะไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะมีอุปสรรคทางด้านความรักนะคะเออหรือถ้าไม่ใช่หึงหวงอะอุปสรรคอื่นๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะไพ่ห้าดาบ มันมีความไม่พอใจกันอยู่ในตอนนี้มันก็เลยถ้าพูดคุยกันในตอนนี้หมอน้องมองว่าก็จะแตกหักนะคะอืมแตกหักหรือไม่ก็ยิ่งทะเลาะกันไปใหญ่เพราะตอนนี้ความสัมพันธ์มันเหมือนโดนดองเอาไว้อะมันมันหยุดชะงักไปอย่างนั้นนะ นะคะไพ่ไพ่เดทขึ้นมานะอืม อ่ามีแนวโน้มว่าจะเป็น มีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะไพ่สองเหรียญ อืม ความสัมพันธ์ไปไปมามาวนไปวนมานะคะอยู่บนพื้นฐานของความไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะ The Empress จริงๆคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณหมายหมายปองเข้ามานานอ่ะเอออาจจะเป็น รุ่นพี่สมัยโรงเรียนเป็นแฟนเก่าอะไรของคุณที่คุณรู้สึกดีกับเขามากๆก็ได้หรือตัวของเขาก็ได้สลับพลังงานได้นะคะก็คือเราอาจจะเป็นสเปคของเขาหรือเป็นคนที่โอ้โหแบบ ยังไงอะเขาเทิดทูนมากอะไรประมาณนี้นะคะเป็นไอดอลอะไรของเขาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่าหรือหรือสลับกันก็คือเขาเรารู้สึกว่าเขาโอ้โคตรเป็นไอดอลของเขานะคะไพ่เก้าไม้เท้า ความสัมพันธ์มันดูยืดเยื้อนะมันมันถึงแม้มันจะเหมือนกระจบแล้วอะแต่มันก็ยังมีการวนกลับเข้ามาแล้วก็ยังมีการมาแบบ เอ่อ มีในเรื่องของความขัดแย้งกันนะคะอืม อ่าโอเคประมาณนี้นะสำหรับพลังงานรวมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมีพลังงานอันนี้คือ ราศีพิจิกกับมีนกรกฎพิจิกนะคะอ่า เขาอาจเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้เนาะ อ่าในเมื่อคุณเป็นชาวธาตุลมแล้วเขาก็จะเป็นชาวธาตุอะไรก็ได้ทั้งนั้น ต่อมาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ในตอนนี้ที่คุณเข้ามาดู คลิปเนี่ย ไพ่ Chariot ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ The Star ไพ่ The Fool ไพ่ King ถือถ้วย อืมเขาอยาก เขาอยากไปต่อกับคุณนะ อ่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามแต่เขาคิดว่าคุณกับเขามันมีความแตกต่างอุปสรรคมันเยอะจังเลยอะนะ ถ้าจะไปต่อเนี่ยอืม เหมือนน้องมองว่าเขาก็มีการตัดสินใจที่ที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือไปต่อได้นะคะแต่เขาไม่อยากที่จะจริงจังในตอนนี้แม้ว่าเขาจะรักคุณก็ตามเนาะอืมเขารักคุณนะไพ่คิงถือถ้วยเนี่ยนะคะแต่เขารู้สึกว่าเราเราค่อนข้างที่จะมีอะไรแตกต่างกันทางด้าน วัฒนธรรมอายุ ฐานะทางสังคมอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะอ่ะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ก็ได้นะอืมหรือว่ามันมีในเรื่องอุปสรรคของเรื่องครอบครัว หรือว่าระยะทางก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะ อืม ไพ่ The Fool เนี่ยมันก็บอกว่าเขาเขาอยากชิวๆอ่ะเขายังไม่อยากที่จะจริงจังอะไรในตอนนี้แต่ถามว่าความรู้สึกของเขาอ่ะเขาก็มีมีใจให้กับคุณนะคะไพ่สองดาบ เห็นไหม ยังยังค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะนะคะไพ่ The Moon มีความคิดถึงคุณนะคะ อือฮึ เขาอยากจะตัดคุณเหมือนกันแต่ว่าก็ยังตัดไม่ได้นะอืม Tower ขึ้นมามันเหมือนเป็นอะไรที่มันฟาดมากลางใจเขานะคะอืมก้าวไม้เท้าอยากที่จะยื้อคุณอยู่เขาลืมคุณไม่ได้นะคนคนนี้นะ อืม คิงถือไม้เท้ายังมี passion ให้กับคุณด้วยเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องเอ่อ รูปร่างหน้าตาคุณหรือเรื่องสิบแปดบวกอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะไพ่เจ็ดไม้เท้า เหนื่อยอะ่ะตอนนี้เขาก็เหมือนกับพยายามที่จะปฏิเสธตัวเองอยู่เนาะไพ่สิบเหรียญอืม แต่ปฏิเสธยังไงมันก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เขาอยู่ในใจของเขาอยู่ดีเขาเขาคิดถึงช่วงเวลาที่ดีๆที่มี ที่มีกับคุณไปกินข้าวอะไรกันเนี่ยเนาะอ่ามันมีโมเมนต์อะไรที่มันดีอ่ะ พยายามฝืนใจตัวเองหรือพยายามที่จะปฏิเสธใจตัวเองอันนี้ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ อ่ะแล้วก็ตามนะคะไพ่ห้าเหรียญตั้งแต่ไม่มีคุณเขาก็รู้สึกว่ามัน มัน อ้างว้างนะคะหรือเขาไม่อยากให้คุณไปจากเขานั่นเองอะนะอืมเขาไม่อยากให้คุณไปจากเขาเขายังอยากให้คุณอยู่กับเขาอยู่นะคะอ่าแล้วเขาก็ยังเหมือน ยึดมั่นถือมั่นอะยึดมั่นถือมั่นในตัวของคุณนะเนาะเพราะที่ผ่านมาคุณได้ให้ความมั่นคงอะไรบางอย่างกับเขา นะคะซึ่งในตอนนี้คุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้อยู่แล้วเนาะคุณอาจจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วหรือคุณไม่ได้ไม่ได้ตามใจเขาเหมือนเดิมแล้วเนาะอ่า อันนี้เป็นความรู้สึกของเขานะพลังงานที่หมอน้องเห็นคือพฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนูนะคะมีนกรกฎพิจิกราศีกุมเด่นราศีกรกฎเด่น ทีนี้เรามาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นยังไง อัศวินดาบ ไพ่ The Hermit ไพ่ห้าไม้เท้า อ่าหมอน้องมองว่าคุณน่ะ คุณและเขาเลือกที่จะเงียบนะคะ เพราะว่าในตอนนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อความขัดแย้งอะไรแบบนี้อยู่ ไม่ไม่ค่อยสบายใจก็เลยเลือกที่จะเงียบใส่กันอยู่นะคะ เอ่อเขาอาจจะมีอะไรที่ดูจะเป็นคนใจร้อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะอืม นะคะ มันก็เลยเราก็เลยเลือกที่จะเงียบอยู่ในพื้นที่ ในช่วงเวลานี้นะ แต่ยังมีการคิดถึงยังมีการส่องอะไรกันอยู่ได้บ้างนะคะ อืม Ace of Pentacles ดูจากพลังงานไพ่แล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง เอ่อเงียบหายกันไปหรือมีการห่างเหินกันนะคะ ยังมีการห่างเหินกันอยู่เนาะอืม แต่ก็อาจจะยังมีการส่องแอบส่องอะไรกันอยู่ก็ได้นะคะไพ่ The Sun ไพ่ The World อืมเด็กถือเหรียญ อย่างที่บอกแหละมันมันแค่เป็นการส่องช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์มันยัง อืม ยังเหมือนต่างคนต่างไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็มันต่างคนต่างอยู่อ่ะอาจจะห่างกันในระยะทางอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ารอให้เหมือนกับเข้มแข็งก่อนอะไรแบบนี้นะแต่ก็หมอน้องก็มองว่ามันไม่ได้ลืมกันนะหรือว่าถ้าเกิดคุณยัง แต่มองว่ามันไม่น่าจะมีการพูดคุยกันนะคะแต่แต่ไม่แน่นะเขาอาจจะมีการส่งข่าวมาทางโซเชียลก็ได้ส่งข่าวอะไรบางอย่างน่าจะเป็นข่าวดีอะไรของเขาแบบนี้มานะคะอ่าหรือไม่คุณก็ไปส่องดูแล้วก็ อ่าเห็นอ่าเหมือนเขามีข่าวดี ในเรื่องการงงการเงินในชีวิตครอบครัวอะไรของเขาการงานอะไรของเขาอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะคะเอาเป็นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเงียบเข้าหากันนะยังไม่ได้มีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มัน เกิดขึ้นนะคะอ่าไพ่ไพ่ Magician ขึ้นมาก็เหมือนกับประมาณว่า <coughs> อืม คุณและเขาก็ต่าง ต่างรู้กันอยู่นั่นแหละว่า ว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอ่ะเออมันมันเหมือนกับว่ามันมีการรอคอยแล้วมันก็มันก็มีความรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวในอนาคตมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะกระตือรือร้นที่จะเข้ามาอ่าทักทายอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเนาะ อืมได้แต่ส่องส่องเออพลังงานส่องค่อนข้างที่จะเยอะมากนะอ่าเพราะมันมีไพ่เด็กดาบ Magician อะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็คือคิดถึงกันแล้วก็มันมีความแบบห่างไกลกันอยู่ อ่าอาจจะมีการรอคอยที่จะติดต่อกันมาในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะ อ่าโอเคนะคะต่าง happy กับ ชีวิตของตัวเองอยู่นะ อ่ะประมาณนี้ กุมเมถุนตุลพฤษภกันมังกรนะคะ ราศีสิงห์เด่นนะ อ่ะหมอน้องก็มองว่ายังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับอืม ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ราศีกันเด่นกุมเมถุนตุลเด่นนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะสำหรับใครไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคุณเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่แล้วก็ดูควบคู่กันไปได้ทีนี้เรามาดูไพ่ของคนที่มีคู่รักกันบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่ะพลังงานรวม ไพ่ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่าง หรือสถานการณ์อืมสถานการณ์ที่ดีๆอยู่อ่ะจะ ช่วงนี้ อืม สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรแล้วนะคะหรือเคยอยู่ด้วยกันอะไรมันมีในเรื่องของมือที่สามอะไรอย่างนี้เข้ามาก็ได้ทำให้สถานการณ์มันดูแบบเลวร้ายอะไรแบบนี้ลงไปนะอ่าคนของคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เออ working woman businessman อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคือเป็นคนที่ เหมือนมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ชอบบริหารเสน่ห์อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะอืม มันมีเหมือนคนที่มาทำให้ครอบครัวของคุณหรือ อืมคนรักของคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอ่ะเนาะอ่า อันนี้หมอน้องต้องทำนายว่ามันเปลี่ยนแปลงเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยโอเคทำให้ความสัมพันธ์มันดูอื่นๆมันทำให้เหมือนความสัมพันธ์มันหยุดชะงักไปนะคะอ่าเหมือนเหม็นขี้หน้าอะไรกันแบบนี้ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันเนาะ ไพ่ The Wheel of Fortune จากสถานการณ์ที่ดีๆ เนาะ อืม มีในเรื่องของเอ่อ พลังงานในลักษณะที่ว่าเหมือน เอ่อมีการจบลงไปของความสัมพันธ์ก็ได้หรือความสัมพันธ์มันมันไม่เหมือนเดิมอะเนาะมันไม่เหมือนเดิมมัน มันอยู่กันไปมันก็มีแต่จะเลิกลากันอะไรแบบนี้ก็ได้หรือเขาทำร้ายจิตใจของเราก็ได้นะคะเออมีการหักลงหักหลังอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้ จากการที่ใช้อารมณ์นะคะอัศวินถือดาบอาจจะมีการใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่ ที่ไม่ดีอ่าเข้าหากันก็ได้นะอืมทำให้ต้องกลับมาคิดทบทวนในความสัมพันธ์นี้อีกอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะไพ่ The Wheel of Fortune เนาะในตอนนี้ คุณแล้วก็ว่ามีการ The World มีการ ห่างไกลกันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางด้วยนะหรือต่างคนต่างอยู่คืออยู่ในบ้านเดียวกันในที่เดียวกันแต่มันเหมือนมีความห่างไกลเนี่ยอืมมันขึ้นไพ่สิบดาบนะคะเจ็บแต่จบอะไรประมาณนั้นหรือความสัมพันธ์มัน มันดูไม่เป็นครอบครัวแล้วก็ได้เนาะอืม ไพ่ Strength ไพ่ Tower เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเหมือนเข้มแข็งนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์อาจจะมีการจบลงไปแบบกระทันหันนะ อ่า มีในเรื่องของรักทางเลือกอะไรแบบนี้เข้ามาก็ได้นะคะ จากการที่เราเป็นคนรักของเขาก็ เนี่ย อืม เราอาจจะดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น มีคนเข้ามาชอบเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือ อ่า มีคนมามาชอบเขานะคะ มันเลยกลายเป็นเหมือนรักทางเลือกอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เกิดเนี่ยมันน้องมองว่ามันมันจบแบบกระทันหัน หรือมันมีเกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั่นแหละเนาะ อืม อ่ะ มีพลังงานราศีสิงห์ ราศีเมถุนนะคะ กุมเมถุนตุลเนาะอ่ะเมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีธนูเด่น อ่ะทีนี้ จะดูความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ชาว กุมเมถุนตุล ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ไพ่หกถ้วย แน่นอนเขาคิดถึงคุณเนาะ ไพ่สามถ้วย เอาเป็นว่าเขาก็ยังรักคุณเนาะอยากคืนดีกับคุณ แต่ว่ามันมี เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนพลัดพรากไป หรือเขาต้องห่างคุณไปแบบอ่าไม่ไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้ก็ได้เขาไม่อยากจะไปจากคุณหรอกนะ อืม เนี่ยหงอยเหงาซึมเศร้ายัง เพ้อถึงคุณอะไรแบบนี้อยู่นะคะไพ่ หนึ่งดาบแต่มันมันเหมือนต้องตัดสินใจอะเนาะที่จะต้องจบไปนะคะ รักมีปัญหาเกินกว่าจะรักได้ หรือมันเกิดในเรื่องของ อืม สามถ้วย third party อะไรแบบนี้ขึ้นมาเนาะอ่าไพ่ Death ก็คือไพ่ของการที่ จะต้องจบลงนะคะจบลง อ่า เขาเหมือนจริงก็ไม่อยากจะจบหรอกนะยังอยากให้ความรักนี่มันมันหวนคืนกลับมาเนาะอ่าทั้งทั้งที่จริงๆมัน ก่อนหน้านี้มันมีการตัดสินใจที่จะจบแล้วแหละนะไพ่ Temperance เขาหวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ อ่า พยายามบางคนก็อาจจะพยายามที่จะ move on ก็ได้นะอ่าเขาอาจจะติดอีโก้อีโก้อะไรเขารู้สึกเหนื่อยอ่ะเขารู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะกับสิ่งที่เขาจะต้องมาทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ นะคะเพราะมันขึ้นแปดถ้วยแล้วก็สิบไม้เท้าอืมเขาอาจจะทนไม่ไหวกับสถานการณ์อะไรบางอย่างทำให้เขาจะต้องห่างเหินคุณไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะทั้งๆที่ยังมีความคิดถึงคุณนะคะ คุณยังเป็นคนที่ ที่เขาก็รู้ว่าคุณรักเขาจริงนั่นแหละนะคุณยังเป็นคนที่ใจดีสำหรับเขามาโดยตลอดเลยนะคะไพ่หกดาบอยากให้มันผ่านไปเร็วๆจังเลยเนาะอืมมันอยากให้มันเหมือนกับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ อืมเขานิ่งความรู้สึกของเขาในตอนนี้พยายามมีเหตุผลเนาะ สี่ดาบไม่รู้จะไปในทิศทางใดนะคะ ไพ่ Hierophant บางคนอาจจะไปพึ่งพระพึ่งเพออะไรมาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือ พยายามที่จะ อยู่สงบสงบอะไรของตัวเองอะเพื่อทำให้เกิดมีสมาธิอะไรแบบนี้ขึ้นนะคะอ่ะ อืมเมื่อเขานิ่งหายไปจากคุณเขาได้คิดอะไรต่างๆมากมายอันไหนเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันไหนที่มันเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมอะไรแบบนี้เนาะ ไพ่แปดดาบอืม กลัวนะคะมีพลังงานของการปิดกั้นหรือความกลัวหรือยังต้องการที่จะอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะถ้าเกิดเขาทำความผิดกับคุณเขารู้สึกว่าเออคุณดีกับเขามากเลยแต่เขาก็ยังแบบไม่ดีกับคุณอะไรแบบนี้หรือเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ ที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะหรือไอการตัดสินใจอันเนี้ยอืม ไอการตัดสินใจที่จะจบลงไปของเขาเนี่ยอืม เขา ไพ่แปดดาบนะเขารู้สึกอึดอัดและเขารู้สึกว่าเขาช่างเป็นคนที่ขี้ขลาดเขาไม่เขาหาทางออกไม่ได้แล้วนะอ่าแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะดีมากกว่าการที่เขาจะทำแบบนี้แล้วนะคะก็คืออ่าการการที่เขาจะไปจากคุณหรือจบไปนะคะไพ่เดอะฟูล เขาอยากเป็นอิสระอืมเนาะเขาไม่อยากที่จะมา ทุกข์ร้อนอะไรหรือแก้ปัญหาอะไรอีกต่อไปแล้วเนาะอ่าไพ่ไพ่เดอะฟูลขึ้นมานะอันนี้ประมาณนี้นะคะณจุดนี้เวลานี้นะไพ่ ราศีพฤษภเด่นพฤษภกันมังกร มีนกรกฎพิจิกกุมเมถุนตุลราศีธนูเด่นราศีพิจิกเด่น อ่าโอเคแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนที่มีคู่แล้ว ไพ่ Judgment ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ควีนไม้เท้า ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่สี่ถ้วย วีนดาบ หมดแชริออต ขออภัยค่ะ มีแนวโน้มที่เขาจะกลับเข้ามา เหมือนขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อืม นะคะ หรือเข้ามาตามตื้อคุณหรือมีการเดินทางเข้ามาหาคุณนั่นแหละ แต่ตัวคุณเองอาจจะมีการปฏิเสธเขาหรือคุณอาจจะหันหลังให้เขาแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า มันเหมือนกับเขาเข้ามาง้อคุณแหละ แต่คุณอาจจะ อืม คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีไปแล้วอ่ะ เออ นะ แล้วคุณก็เหมือนกับ เพิกเฉยต่อเขานะคะ อ่ะ แต่ก็เอาเป็นว่ามันก็เหมือนกับคุณก็รู้สึก รู้สึกดีอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะ คุณก็รู้สึกแฮปปี้ เอาเป็นว่ามันก็มีโอกาสที่ ที่เขาจะมาตามคุณอะไรคุณนะคะ มาตามตื้อคุณหรือมาตามง้อคุณในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาของการง้อเนาะ <laughs> การง้ออ่ะ อืม ซึ่งคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเค รู้สึกแย่ แต่ตอนนี้คุณ คุณแฮปปี้มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า ควีนถือถ้วย เขาจะกลับเข้ามาแบบกระทันหัน เขาจะเข้ามาแบบ กระทันหันนะคะ อ่า Seven of Wands อ่า เหมือน เหมือน เหมือนกลับมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม อาจจะหึงหวงคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแนวโน้มว่าจะไปชอบใครอะไรใคร แล้วคุณดูท่าไม่ดีเขาอาจจะมีการเข้ามาเหมือน อืม โปรเทคอะไรแบบนี้นะ อ่า นะคะ เข้ามาหึงมาหวงหรือแสดงอาการอะไรบางอย่างเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่มีคนอื่นหมอน้องมองว่าเขาจะพยายามที่จะ อ่า ให้คุณกลับไปเป็นคนรักของเขาเนาะ เนาะแล้วก็เหมือนกับอาจจะมีการยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับคุณก็ได้ นะคะจะเป็นในเรื่องของการงงการเงินอะไรก็ได้นะ ช่วยเหลืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันคนคนนี้เอาเป็นว่าเขาจะเข้ามาง้อคุณก็แล้วกันนะ ช่วง ครึ่งเดือนแรกก็ได้นะคะอืม โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะเอามาเนาะก็เห็นพลังงานที่มันโอเคอยู่นะ มีพลังงานพฤษภกันย์มังกรนะคะมีนกรกฎพิจิก ราศีกรกฎเด็กกุมเมถุนตุลเนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะอ่า โอเค ก็เป็นว่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็มีใครไปจุดธูปเรียกเขามาก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เหมือนเขาอยู่ดีเขาอยากกลับมายื่นข้อเสนอนู่นนี่นั่นหรืออาจจะมี ของกำนันอะไรมาให้คุณด้วยก็ได้เงินงานอะไรประมาณนี้นะคะเออเพื่อมาเป็น ล่อให้คุณกลับไปอะไรประมาณนี้ <laughs> จะสำเร็จหรือเปล่าแต่มาน้องมองว่าคุณก็เหมือนกับได้ชัยชนะนะคุณก็ดูแฮปปี้ดูมีความสุขกับการที่เขากลับมาสนใจเราอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ ประมาณนี้นะคะอ่ะก็สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็อยากดูดวงส่วนตัวนะ ติดต่อมาทาง ไลน์ แอด ที่หมอน้องให้นะคะหมายถึงบ้านเขียวเนาะในนี้ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าอ่ะแต่ก็คิดว่านะจะพูดได้แหละ แล้วก็ อืม ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังอุดหนุนคลิปหมอน้องในในนี้นะคะ ในบ้านนี้เนาะอ่ะแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ลูกดวงเก่าๆก็น่ารักมากทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย โอเค วันนี้ลาไปก่อน รักษาสุขภาพนะคะ คุณสวัสดีค่ะ